ต่อเลยกับคุณเบญจมามาอินทร์ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท
อืม
YLG Bullion International นะคะ คุณเบญขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณนวดีสวัสดีค่ะอาจารย์สุดาทิพย์ค่ะ
ค่ะ
คุณเบนคะทองนี่คือเอ๊ะโอ้
<chuckles>
เราไม่ได้คุยกันสักพักหนึ่งเลยนะคะ คุณเบนคะอย่างเมื่อวานวันศุกร์ที่ผ่านมานี่คือเขาก็สามารถขึ้นมาได้ประมาณ7เหรียญกว่าๆแต่ว่าทั้งสัปดาห์เขาลงครึ่งเปอร์เซ็นต์ได้
ใช่ค่ะ
คือดูทรงทองนี่เขาแกว่ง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 ไม่ขึ้นไม่ลงประมาณนี้นะคะ ใช่ไหมคะคุณเบนคะแล้วก็สัปดาห์นี้ต้องติดตามประเด็นอะไรบ้างค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วจะเห็นได้ว่าเป็นสัปดาห์ที่นักลงทุนทองอึดอัดนะคะ
อืม
บาทเนี่ยเหวี่ยงแรงกว่า gold spot ก็ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นราคาไทยเนี่ยเหวี่ยงด้วยเรื่องของบาทล้วนๆนะคะ
ค่ะ
โดยรวมทองเองเนี่ยมีทั้งปัจจัยบวกแล้วก็ปัจจัยลบที่เข้ามาส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาเพราะฉะนั้นในแง่ของปัจจัยพื้นฐานเนี่ยพอมีปัจจัยบวกทองก็ฟื้นตัวขึ้นแต่ก็ดันเจอปัจจัยลบก็คือการแข็งค่าของดอลลาร์เนี่ยเป็นปัจจัยสกัดช่วงบวกค่ะ
อืม
SVR ก็มีการขายออกมาต่อเนื่องนะคะเป็นปัจจัยสำคัญที่สกัดช่วงบวกของราคาแต่พอย่อลงมาค่ะไม่ได้ว่านักลงทุนที่มองบวกก็ไม่ยอมนะคะซื้อสวนเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นทองก็เลยไม่ไปไหนเลยค่ะ
อืมฮึ อืม
ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ทองก็เลยยังวิ่งอยู่ในกรอบแนวรับระยะสั้นที่สำคัญในช่วงนี้นะคะยังอยู่ในโซนประมาณ 1,717 1,720 เป็นแนวแรกคือถ้าหลุดเนี่ยอาจจะมีการเปิด downside ให้ทองคำเขาลงมา test ประมาณ 1,700 เหรียญอีกครั้งหนึ่งแต่ตลอดสัปดาห์ค่ะทองมา test โซนนั้นตลอดนะคะแต่ไม่หลุดเลยค่ะเรียกได้ว่าพอลงมาได้แค่ประมาณ
อืม
1,721 ก็ดีดต่อเนื่องเพราะฉะนั้นใครที่เป็นนักลงทุนระยะสั้นตั้งตรงนั้นไปเลยค่ะย่อลงมาซื้อนะคะอาจจะซื้อเล็กน้อยนะคะเรียกได้ว่าตั้ง
อืมอืม
stop loss เอาไว้แล้วกันแค่ในกรณีที่ทองคำเขาหลุด 1,719 ลงมาค่ะเพื่อถอยจุดซื้อไปยังแถวๆประมาณ 1,700 เหรียญนะคะกลับกันดีดตัวขึ้นไปไม่ผ่าน 1,747 1,755 ก็ขายออกไปก่อนค่ะ
อืม
ยกเว้นว่าผ่าน 1,755 ขึ้นไปยืนได้ค่อยถือต่อเพราะจะเปิดอัพไซด์ให้ทองคำขึ้นได้อีกราว 10-20 เหรียญเช่นเดียวกันนะคะนี่คือในแง่ของเทคนิครอการ
อืมฮึ
breakout ล้วนๆนะคะในขณะเดียวกันปัจจัยที่ต้องติดตามสัปดาห์นี้ค่ะอาจจะไม่ได้มีอีเวนต์อะไรพิเศษพิเศษนะคะแต่ว่าสัปดาห์นี้ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยค่อนข้างจะสำคัญนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงประมาณวันพุธพฤหัสศุกร์เนี่ยมีตัวเลขหลายๆตัวที่น่าจับตาอาทิเช่นวันพุธค่ะจะมีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนจาก
อืมฮึ อืม ค่ะ
ADP นะคะเอาวันพฤหัสก็จะมี Jobless Claim ดัชนี PMI ภาคการผลิตจาก ISM ไฮไลท์อยู่ที่วันศุกร์ค่ะวันศุกร์เนี่ยจะมีการเปิดเผยรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงแรงงานตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรรวมถึงอัตราการว่างงานประจำเดือนมีนาคมก็จะได้เห็นภาพรวมว่าตลาดแรงงานสหรัฐเนี่ยแข็งแกร่งหรือว่ายังฟื้นตัวค่อนข้างจำกัดนะคะที่สำคัญวันศุกร์เนี่ยเชื่อได้ว่าน่าจะเป็นวันที่วอลลุ่มในตลาดเบาบางกว่าเดิมอีกนะคะเพราะว่า ตลาดหลายตลาดจะปิดเนื่องในวัน Good Friday นะคะทั้งในเอเชียทั้งในยุโรปตลาดสหรัฐเองก็ปิดค่ะแต่ว่า
อืม
อืม
กระทรวงแรงงานสหรัฐไม่ปิดนะคะมีการเปิดเผยตัวเลขดังนั้นพอเวลา volume บางๆเนี่ยระวังทองเหวี่ยงได้ใครที่ไม่อยากแบกรับความเสี่ยงในช่วงวันศุกร์ก็อาจจะทยอยลดสถานะในช่วงจันทร์ถึงพฤหัสค่ะใครรับความเสี่ยงได้ก็อาจจะรอค่ะวางแผนกลยุทธ์ให้รัดกุมในช่วงวันศุกร์เพราะว่าเชื่อได้ว่าวันศุกร์ทองคำอาจจะยังเหวี่ยงได้ค่ะ
ค่ะ นะ
อืม
วันพุธนี้ไบเดนจะประกาศแผนไอ้ infrastructure 3 ล้านล้านนะฮะมันจะเป็นส่วนปัจจัยบวกของทองไหมคะ
เอาระวังสองด้านเลยค่ะเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่แปลกค่ะอาจารย์สุดาทิพย์ปีที่แล้วเนี่ยพอมีข่าวเรื่องเม็ดเงินเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นเฟดไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลังของสหรัฐเนี่ยทองก็จะบวกขึ้นมาจากการคาดการณ์ว่าดอลลาร์จะอ่อนจากการคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อจะมาใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่ทุกอย่างกลับมาเป็นธีม recession trade ค่ะ
อืม
อืม
มีเม็ดเงินโดยเฉพาะกระทรวงการคลังถ้าจะออกเม็ดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเมื่อไหร่ก็จะกระตุ้นเรื่องของการแข็งค่าของดอลลาร์
ดอนอืม
อืม
กระตุ้นการคาดการณ์เรื่องของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจค่ะ
อืม
เรียกได้ว่านักลงทุนลืมคิดไปเลยค่ะว่าหนี้จะเพิ่มนะคะ
อืม
มองบวกก่อน
อืมอืมอืม
ขอจับประเด็นว่าเศรษฐกิจจะฟื้นตัวแข็งแกร่งก่อนเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าปฏิกิริยาในระยะสั้นจะเกิดอะไรขึ้นเชื่อได้ว่าถ้าแผนค่ะทำให้นักลงทุนคาดการณ์ยิ่งคาดการณ์บวกว่าเศรษฐกิจจะฟื้นตัว
อืม
ฟื้น
แข็งแกร่งเนี่ย
อืม
ปัจจัยเหล่านี้จะหนุนดอลลาร์ให้แข็ง
อืม
จะหนุนอัตราผลตอบแทนพันธบัตรอายุ10ปีให้ปรับตัวสูงขึ้นแล้วก็จะเป็นปัจจัยกดดันก่อนในระยะสั้นค่ะ
อืม
แต่ในอีกมุมนึงค่ะถ้าหากว่านักลงทุนเริ่มทิ้ง ประเด็นเชิงบวกนะคะ
ค่ะ
กลับมาพิจารณาเรื่องของหนี้สาธารณะนะคะการขาดดุลงบประมาณที่เพิ่มสูงขึ้นหรือมองข้ามไปถึงการคาดการณ์เรื่องของเงินเฟ้อว่าเงินเฟ้อจะพุ่งขึ้นแรงแบบเกิน
อืม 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 อืม
3% แบบที่เฟดจะไม่สามารถควบคุมได้จุดนั้นถึงจะวกกลับมาหนุนทองคำได้เป็นกอบเป็นกำค่ะอาจารย์สุดาทิพย์เพราะฉะนั้น
โอเค
ก็ยังต้องรอดูว่าตลาดเขารับรู้อย่างไรค่ะ
ค่ะโอเค
อืมคือตอนนี้เขาจะเล่นธีมเศรษฐกิจฟื้น
อืม
ไปก่อนใช่ไหมคะคุณเบนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยทอง
อืม
ถูกต้องค่ะ
ก็เลยจะดูไม่ไปไม่ค่อยไปไม่ไหวเท่าไหร่อืม
อืมดอลลาร์แข็งอืม
ใช่ค่ะแต่ว่าก็ยังลุ้นอยู่นะคะว่าถ้ามีเรื่องของความกังวลเงินเฟ้อเมื่อไหร่ค่ะเพราะว่าหลายๆคนเจ้าหน้าที่แต่หลายๆคนก็เริ่มมองว่า
ค่ะ ค่ะ
quarter 2เงินเฟ้ออาจจะอยู่ในเลเวลสูงกว่า2หรืออาจจะสูงกว่า
อืมอืม
2.5 นะคะ
อืม
อืม
คือถ้าเงินเฟ้อไม่มากเนี่ยทองก็จะไม่ได้รับแรงหนุนแต่ถ้าเงินเฟ้อเยอะขึ้นมากๆตลาดเริ่ม
ค่ะ
อืม
กังวลว่าเฮ้ยอาจจะเป็น hyperinflation นะแต่อาจจะ behind the curve นะอาจจะมีนักลงทุนบางส่วนที่หันเหลียวมามองทองคำ
อืม
อื
ค่ะเพราะฉะนั้นยังต้องรอดูก่อนค่ะ
ม
อืมโอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเอาละวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ